ขอความนอบน้อมจงมี แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย บัดนี้ จักได้กล่าวถึงประวัติ พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ พระนามว่า พระธรรมสามีพุทธเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแสดงพระธรรมเทศนา แก่พระสารีบุตรเถระว่า ในการเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าสองพระองค์ คือพระรามพุทธเจ้า และพระเจ้ากรุงโกศลราช ได้ตรัสในมันดกัปเดียวกัน ล่วงรับดับขันธ์ เข้าสู่ปรินิพพานแล้ว ในมันดกัปอันนั้น ตั้งอยู่ท่วนกำหนดการช้านาน ครบหกสิบสี่อันตรกัปเข้าแล้ว แผ่นดินนั้น ก็บังเกิดกับวินาศชิบหายไป ด้วยไฟ ไฟได้ไหม้อยู่สิ้นการช้านาน จนถึงสามอสงไขย ล่วงไปได้ หกสิบสี่อันตรกัปสามหนแล้ว ในการนั้น มีแผ่นดินตั้งขึ้นมาใหม่ เป็นกัปอันหนึ่งชื่อว่าสารกัป ในสารกัป แผ่นดินนานได้หกสิบสี่อันตรกัปนั้น บังเกิดมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มาตรัสในสารกัปนั้น คือพระยามาลาธิราช อยากได้ตรัสเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระธรรมสามีสัพพัญญูผู้ประเสริฐ พระองค์ มีพระชนมายุได้สิบหมื่นปีเป็นกำหนด พระวรกายสูงได้ ประมาณแปดสิบศอก มีไม้หลังเป็นพระมหาโพธิ์ ประกอบไปด้วยพระพุทธรัศมีรุ่งเรือง สว่างประดุจดวงพระจันทร์พระอาทิตย์ และสายฟ้าแลบ ในเมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินก็ดี ทรงนั่งก็ดี ไสยาสน์ก็ดี อยู่ในที่ใดๆก็บังเกิดมีพระบวรเชตสัตว์ สูงและกว้างใหญ่ มีประมาณสามสิบโยชน์ ผุดขึ้นมาในประเทศกลางเวหา โดยเดชานุภาพพระสัพพัญญูเจ้า บังเกิดมีขุมทองอันหนึ่ง ใหญ่สำเร็จในโลก มนุษย์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนา ของพญามาลาธิราชนั้น ได้อาศัยขุมทองประพฤติเลี้ยงชีวิตอยู่เป็นสุข ดูก่อนสารีบุตร พระยามาลาธิราชบรมโพธิสัตว์ ได้ก่อสร้างบารมีทั้งสิบประการ มีทานและศีลเป็นอาทิมามากแล้ว แต่กองพระบารมีอันหนึ่ง ปรากฏเป็นยอดยิ่งมิ่งมงกุฎบารมี เป็นปรมัตถคุณควรจะได้สำเร็จ ซึ่งพระพุทธสมบัติทั้งปวง พระองค์ตรัสดังนี้แล้ว จึงนำมาซึ่งอดีตนิทาน แห่งพญามาลาธิราชบรมโพธิสัตว์ เป็นใจความว่า เมื่อครั้งพระพุทธศาสนา พระพุทธกัสสปะ ทศพลญาณเจ้านั้น พระยามาลาธิราชองค์นี้ ได้บังเกิดเป็นมหาเสนาบดีใหญ่ แห่งสมเด็จพระเจ้า กิงกิสมหาราช มีนามว่าโพธิอำมาตย์ อยู่มาในวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระพุทธกัสสปะสัพพัญญู เข้าสู่ผลสมาบัติ เชยชมพระนิพพานเป็นบรมสุข ส่วนกำหนดการแล้ว ออกจากผลสมาบัติ ในที่ภายใต้ต้นไทรต้นใหญ่ ส่วนสมเด็จพระบรมกษัตริย์ พระเจ้ากิงกิสราช ทรงพระจินตนาการในพระหฤทัยว่า แท้จริง อันว่าพระมหากรุณาธิคุณเจ้า เสด็จออกจากผลสมาบัติใหม่ๆนี้ ถ้าแม้นบุคคลผู้ใด ได้ถวายทานแก่พระพุทธองค์เจ้าแล้ว จะบังเกิดผลอานิสงส์ หาที่สุดมิได้ บัดนี้ ควรเราจะทำทานรักษาศีล สดับตรับฟังพระสัทธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ทรงพระจินตนาการดังนี้แล้ว จึงมีพระบรมราชโองการดำรัส สั่งราชบุรุษทั้งหลาย ให้ตีกองร้องเป่าชาวเมือง ให้ทั่วกันว่า ถ้าบุคคลผู้ใดไปถวายทาน แก่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเราแล้ว จะให้ลงพระราชอาญาผู้นั้น แล้วตรัสสั่ง สหชาติโยธาทั้งหลาย ไปแวดล้อมพิทักษ์รักษา พระ เชตุพนมมหาวิหารไว้โดยโดยรอบ ในการครั้งนั้น โพธิอมาตย์ ได้ทราบเหตุดังนั้นแล้ว ก็มีความปรารถนา จะถวายทานแก่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าบ้าง ถึงว่าราชบุรุษทั้งหลาย จะจับตัวอาตมาไปถวายพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะประหารชีวิตเราเสีย ด้วยความเพียรในการกุศลครั้งนี้ ประเสริฐด้วยวิเศษอันยิ่งแล้ว เราจะคิดเกรงกลัวพระราชอาญานั้นด้วยเหตุใด โพธิอมาตย์คิดดังนี้แล้ว ก็ไปบอกกับบุตรภรรยา ให้แจ้งดังพรรณนามานี้ว่า เจ้าจงจัดแจงแต่งอาหาร เครื่องไทยทาน ก็ทำเป็นห่อใหญ่ให้แก่เราสักห่อหนึ่ง กับผ้าสักผืนหนึ่ง ฝ่ายภรรยาได้ฟังสามีบอกดังนั้นแล้ว ก็เกิดมีศรัทธารับวาจาว่าสาธุ สาธุ ขันเวลารุ่งเช้า นางก็ไปจัดแจงแต่งเครื่องไทยทาน ทั้งสองสิ่งนั้น เสร็จแล้วก็นำมาให้แก่สามี แล้วก็ทำเครื่องไทยธรรมอีกส่วนหนึ่ง ให้เป็นของแห่งตน ฝากสามีให้ไปถวายทานด้วย ครั้นโพธิอมาตย์ ได้เครื่องไทยทานดังปรารถนาแล้ว ก็ตรงไปยังพระวิหารโดยเร็ว ครั้งนั้น พวกเสนาทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่นั้น เห็นโพธิอมาตย์ เดินตรงมาจึงถามว่า ดูก่อนท่านมหาเสนาอมาตย์ จึงถามว่า ดูก่อน ท่านเสนาบดี เหตุดังรือ ท่านจึงองอาจมายังสำนักสมเด็จพระพุทธเจ้า โพธิอมาตย์ ได้ฟังจึงคิดว่า ถ้าเราจะบอกแก่คนทั้งหลาย ด้วยถ้อยคำมุสาวาทว่า พระมหากษัตริย์ ใช้ให้เรามาอาราธนา องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า เข้าไปยังพระราชนิเวศ ก็จะได้ แต่ทว่าหาควรที่เราจะกล่าวมุสาไม่ เราก็ตั้งใจว่าจะถวายทาน แก่สมเด็จพระพุทธเจ้า เมื่อเรากล่าวมุสาวาทแล้ว ทานของเราจะมีพระรานิสงส์หามิได้ ควรแก่เรา จะบอกแก่คนทั้งหลาย โดยความจริงเถิด เสนาบดีคิดดังนี้แล้ว ก็บอกแก่ราชบุรุษทั้งหลายว่า เราจะไปถวายทาน แก่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ราชบุรุษ ได้ฟังถ้อยคำแห่งโพธิอมาตย์ ก็มีความขึงโกรธกูกันเข้ามา จับเอาตัวโพธิอมาตย์ มัดมือไพล่หลัง นำไปถวายแก่พระมหากษัตริย์ กราบทูลเหตุนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระเจ้ากิงกิสราช ก็ทรงพระพิโรธ สั่งให้นายเพชฌฆาต เอาหัวไปตัด ศีรษะเสียให้สิ้นชีวิต ฝ่ายเพชฌฆาตและนักการทั้งหลาย ก็พา เอาตัวโพธิอมาตย์ ไปตามรับสั่ง ถึงที่ป่าช้าเข้า เพื่อว่าจะได้ฆ่าทิ้งเสีย ขณะนั้น สมเด็จพระกัสสปะทศพลญาณเจ้า ทรงทราบประพฤติเหตุดังนั้นแล้ว ทรงคิดว่า โพธิอมาตย์นี้ เป็นหน่อบรมโพธิสัตว์ เสมอวงแห่งเราตถาคต มีอภินิหารเหตุได้กระทำมาแต่ปางก่อน จะกระทำการกิริยาตายเสียในเวลาวันนี้ สมเด็จพระกัสสปะสัพพัญญูพุทธเจ้า ทรงพระมหากรุณาแก่โพธิอมาตย์ จึงเนรมิตเป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ให้สถิตอยู่ในพระเชตวันวิหาร ส่วนพระองค์ ยังพระพุทธรูปของพระองค์ ให้อันตรธานหายเสด็จไป ประดิษฐานอยู่ในที่สุสานประเทศ ครั้งนั้น บังจักษุแห่งนายเพชฌฆาตไว้ ให้เป็นมหาระรวยละลายไป นายเพชฌฆาต เห็นรูปสมเด็จพระพุทธเจ้า เปรียบเหมือนกับเราราชบุรุษทั้งหลาย ที่มานั่งอยู่นั้น กระทำแต่จักษุโพธิอมาตย์ผู้เดียว ให้เห็นเป็นรูปพระพุทธองค์ จึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนโพธิอมาตย์ผู้เจริญ ท่านจงละชีวิตของท่านเสียเถิด อย่ากระทำอะไรในชีวิตอยู่เลย อันว่าปัจจัยทานของท่าน มีประการใด ท่านจงให้ทานยังน้ำจิตให้เลื่อมใส ในพระตถาคตเถิด อันว่าเครื่องปัจจัยทานของโพธิอมาตย์นั้น ราชบุตรทั้งหลาย เอามาวางไว้ตรงหน้า แห่งโพธิอมาตย์ด้วยเดชะพุทธานุภาพ โพธิอมาตย์ ได้สดับฟังพุทธฎีกาดังนั้นแล้ว ก็บังเกิดมีจิตโสมนัส หาที่จะอุปมามิได้ ก็ถือเอาเครื่องปัจจัยทานของอาตมา ส่วนหนึ่งของภรรยาส่วนหนึ่ง ถวายแก่สมเด็จพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเป็นจางขบดิตแล้ว กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่ง แก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย อันว่าชีวิต ของพระบาท เสียสละแล้วด้วยเดชะ ผลทานของข้าพระพุทธเจ้าในการบัดนี้ ขอให้ได้บังเกิด เป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเห็นปานดังพระองค์ ในอนาคตกาลโน้นด้วยเถิด โพธิอมาตย์ กระทำปณิธานความปรารถนาดังนั้น สมเด็จพระภควันตบพิตรผู้ประเสริฐ ทรงพระอนุเคราะห์ยื่นพระหัตถ์ไป ปรามาสเหนือศีรษะแห่งโพธิอมาตย์ แล้วมีพุทธฎีกาว่า ตัวท่าน ยังความสุขเป็นอันมาก ให้บังเกิดแก่ตน จะได้พ้นจากวัฏทุกข์ในสงสาร ท่านปรารถนาประการใดแล้ว ความปรารถนานั้น จงพลันสำเร็จ แก่ท่านด้วยเถิด ดูก่อนโพธิอมาตย์ผู้เจริญเอ่ย ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้น ท่านจะได้บังเกิดเป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง สมดังความปรารถนาของท่าน อันทรงพระยากร ทำนายโพธิอมาตย์ดังนี้แล้ว ก็เสด็จกลับยังพระเชตวันมหาวิหาร กระทำภัตกิจ ซึ่งปัจจัยทานบิณฑบาต ที่โพธิอมาตย์ถวายสำเร็จแล้ว ขณะนั้น นายพิจฆาตก็ตัดศีรษะ โพธิอมาตย์ ผู้เป็นเจ้าของทาน ขาดตกลงกระเด็นไปจากกาย โพธิอมาตย์ กระทำการกิริยาตาย มหาปฐพีอันใหญ่ก็ไหวหวาดเป็นมหัศจรรย์โกลาหล ครั้งนั้น เจตชัดแห่งสมเด็จพระเจ้ากิงกิสราช ก็หักทับลง พระองค์เห็นเจตชัดหักก็ประหลาดพระทัยนัก ให้สะดุ้งพระทัยไหวหวั่น สั่งให้ปิดประตูพระทวารให้มั่น ลำดับนั้น อันว่าทิพวิมานทอง อันประกอบไปด้วยนางเทพอัปสรสาวสวรรค์ ประมาณพันนาง ก็บังเกิดผุดขึ้นมาในสุสานประเทศ ที่กระทำการกิริยาตายแห่งโพธิอมาตย์นั้น กับขุมทองทั้งหลาย สิบหกขุม และไม้กระประพฤกษ์ด้วยต้นหนึ่ง ประกอบไปด้วยทรัพย์สิ่งสารพัดต่างๆก็บังเกิดขึ้นในที่นั้น อันว่าบุตรภรรยาโพธิอมาตย์นั้น ก็ได้อาศัยอยู่ในวิมานทอง ได้บริโภคซึ่งขุมทอง และไม้กระประพฤกษ์ เลี้ยงชีพ สืบมา ตัวถึงห้าร้อยปีเป็นกำหนด ฝ่ายโพธิอมาตย์ ก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในดุสิตาสวรรค์ เสวยทิพสมบัติโดยเดชะผลทานนั้น ดูก่อนสารีบุตร เมื่อครั้งศาสนาของพญามาราธิราชนี้ ปหาชนทั้งหลาย ได้บริโภคซึ่งข้าวสาลีเป็นนิจการ ด้วยเดชะ ผลทานข้าวสุกห่อหนึ่ง ถวายแก่พระพุทธกัสสปะในการเมื่อเป็นโพธิอมาตย์ เมื่อพระยามาราธิราช ได้ตรัสรู้แล้ว บังเกิดมีเจตฉัตรแก้วสูงได้สามโยชน์ ด้วยเดชะผลทานถวายผ้าผืนหนึ่ง และพระองค์มีพระชนมายุประมาณถึงแสนปีนั้น ด้วยเดชะผลทาน ที่สละซึ่งชีวิต ดูก่อนสารีบุตร พระยามาราธิราชนี้ ต่อไปในอนาคตกาล จักได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า พระธรรมสามีพุทธเจ้า